ค่าความหวานปัจจัยหลักต่อการคำนวณเงินตาม ทำไมบางเขตได้น้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาทำความรู้จักกันนะครับ ว่าค่าความหวานนั้นเป็นปัจจัยหลักต่อการคำนวณเงินตามอย่างไรนะครับ และพี่น้องก็อาจจะสงสัยนะครับ ทำไมบางเขตได้เงินตามที่น้อย บางเขตได้เงินตามที่มากนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ นั้นก็คือค่าความหวานนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าความหวานนั้นถ้าหากมีค่า CCS สูงนะครับ การผลิตน้ำตาลได้มากนะครับ ก็จะทำให้การคำนวณรายได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นก็ได้มากตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าความหวานอ้อยก็เป็นปัจจัยสำคัญต่อการผลิตน้ำตาล เป็นการทำงานร่วมกันของชาวไร่และโรงงานน้ำตาล ในการคำนวณหน่วยนับเป็นกิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยมีค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งในปี 2564/65 นั้นนะครับ ก็มีเขตที่มีค่าเฉลี่ยค่า CCS นั้นสูงนะครับ ก็การผลิตน้ำตาลก็ได้ที่ 100.74 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนะครับ ก็หมายถึงการหีบอ้อย 1 ตันนั้นจะได้น้ำตาลนะครับ 100.74 กิโลกรัมนะครับ หรือ 100 กิโลกรัมนะครับ นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผลิตน้ำตาลที่ได้ดีมาก ในเขตนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินตามนั้นสูง ถ้าหากมีการคำนวณเงินตามออกมานะครับ หากอ้อยมีค่าความหวานสูงและโรงงานน้ำตาลมีประสิทธิภาพการสกัดดีผลผลิตทำได้สูงประมาณ 121 กิโลกรัม และหากอ้อยมีความหวานต่ำและโรงงานมีประสิทธิภาพไม่ดี ผลผลิตทำได้ไม่ดีประมาณ 76 กิโลกรัม มีความแตกต่างกันถึง 45 กิโลกรัมน้ำตาลต่อ 1 ตันอ้อย เป็นความเสี่ยงที่บางเขตจะได้ค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนั้นต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ค่าความหวานนั้นก็มีส่วนสำคัญนะครับ ส่วนสำคัญในการผลิตน้ำตาลออกมานะครับ ซึ่งก็มีที่ผ่านมานะครับในปี 2563/64 บางเขตนั้นได้ไม่ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ บางเขตก็ได้ 1,030 กว่าบาทนะครับ 1,032 บาทนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ค่าความหวานและการผลิตน้ำตาลนั้นได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งในปีนี้ก็มีเขตทางภาคกลางนะครับ ทางภาคกลางนั้นค่าความหวานนั้นต่ำไม่ถึง 10 CCS เลยทีเดียวนะครับ รายได้ของพี่น้องก็ต่ำไปด้วยนะการส่งอ้อยเข้าหีบนะครับ ก็ได้รายได้ต่ำอยู่แล้วนะครับ ค่าความหวานไม่สูง การผลิตน้ำตาลได้น้อย การคำนวณเงินตามที่จะตามมานั้น ก็อาจจะได้น้อยอีกด้วยนะครับ แต่ในเขตภาคอีสานนั้นค่าความหวานนั้นสูงนะครับ เกิน 12 CCS เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเขตภาคอีสานนั้นก็น่าจะมีการคำนวณก็น่าจะได้รับได้เพิ่มนะครับ ในการส่งอ้อยในปีนี้ก็น่าจะได้เงินเพิ่มมากพอสมควรอยู่ในเขตภาคอีสานนะครับ ซึ่งค่าความหวานนั้นก็เป็นปัจจัยหลักจริงๆนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยเหมือนกันนะครับ ในการผลิตน้ำตาลนะครับ หากวัดค่า CCS ได้สูงแต่ตัดอ้อยที่เป็นอ้อยยอดยาว อ้อยสกปรกปนเปื้อนนะครับ ก็จะทำให้การฉุดดึงยิวน้ำตาลนั้นต่ำลงได้นะครับ ก็การผลิตน้ำตาลนั้นก็อาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากอ้อยปนเปื้อนมาจะดูดซับน้ำตาลนะครับ ดูดซับยิวน้ำตาลนั้นให้หายไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันนะครับ ซึ่งณถึงตอนนี้นะครับ การหีบของโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศนั้น อ้อยเข้าหีบประจำวันนะครับ 1,120,968 ตัน อ้อยเข้าหีบสะสม 36,824,940 ตัน ค่าความหวานเฉลี่ย 12.05 CCS สัดส่วนอ้อยสด 78.77% ผลผลิตต่อตันอ้อยได้ 100.74 กิโลกรัมน้ำตาล ผลผลิตต่อตันอ้อยที่ 10 CCS ก็ได้ 83.5 กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ บางเขตก็ได้น้อย บางเขตก็ได้มากในการผลิตน้ำตาลนะครับ ก็รอลุ้นในครั้งต่อไปนะครับ